สวัสดีครับผมวันนี้ก็อ่ะขออนุญาตถ่ายคลิปพอดีผมกำลังจะแก้บนให้กับ เอฟ ซี นะครับผมนี่ตรงนี้เดี๋ยวพี่ขออนุญาตแป๊บนึงนี่ครับเตรียมของแก้บนนะครับผมนี่นี่ให้ดูก่อนตอนแรกผมว่าจะขึ้นไลฟ์สดแต่เพิ่นว่า
สวัสดีค่ะ
พี่คนนี้เดินมาทักผมนะฮะบอกว่าเคยเห็นผมในคลิปอ่าไม่รู้เดินมายังไงนะผมก็ไม่ได้อยู่ข้างในนะทุกคนผมอยู่ตรงป้ายตรงนี้พอดีเพราะผมไม่มีที่จอดรถก็เลยจอดตรงนี้ก็จะไหว้ตรงนี้เลย
ค่ะ
นะครับทีนี้พี่เขาพูดเรื่องความฝันผมก็เลยอยากจะให้ เอฟ ซี ได้ฟังด้วยนะครับเดี๋ยวจะสัมภาษณ์สดๆถามสดๆเลยว่าทำไมถึงได้เดินมาตรงนี้มายังไงแล้วก็ฝันอะไรยังไงผมจะถามให้ฟังนะครับเอาก่อนอื่นพี่ชื่ออะไรครับผมสวัสดีครับพี่
ค่ะ ค่ะชื่อชื่อนางสาวธรรมรัชชาธงชัยค่ะ
อ่า
ฝันว่าอย่างนี้ฝันว่าย่างย่างไปในแม่น้ำแล้วบานีเห็นงูเห็นหินหินมันขยับได้ขยับเลื่อนได้แล้วมันแปลงร่างเป็นงูตัวใหญ่ตาแดงๆมองพี่โอ้ยแล้วว้าวแล้วขนลุกเลยพี่ว่าพี่ก็เลยมาตามความฝันค่ะ
อ่า อ่าคือเดี๋ยวนะที่อันนี้ผมอันนี้ผมไม่ได้อะไรนะทุกคนแต่ว่าผมจะถามพี่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ได้ไปดูคลิป
จ้ะ
เอ ไอ ไหมที่มันอยู่ในโทรศัพท์มือถือแล้วแบบมันงูมันขยับได้เคยดูไหม
คือพี่คือคือคือพี่ดูแต่พี่ติดตามคลิปน้อง
อ่า
และพี่ก็สาธุพี่ก็สาธุ
ไม่ที่ผมถามเพราะว่าอะไรกลัวว่าไปดูคลิปเยอะแล้วเอาไปฝันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะเพราะว่ามันดูในคลิปไม่ไม่ได้ฝันไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าพี่ก็เฉยๆพี่ก็ผ่านไปพี่เห็นพี่ก็สาธุค่ะ
อ่า ติดตามนานหรือยังเรื่องราวนี้
ไอ้นี้ไม่นานค่ะ
ไม่นาน
ประมาณอ่าสองวันสามวันแค่นี้แล้วก็เห็นแล้วก็ฝันแบบนี้มาเลยค่ะน้อง
อ๋อ เห็นจากคลิปผม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
จ้าอืม
แล้วมายังไงครับเนี่ยทำไมถึงได้เดินมาตรงนี้
พี่พี่มาพี่มารถทางพี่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 มารถทาง
ลงตรงไหนเนี่ยทำไมถึงได้เดินมา
พี่ลงพี่ลงตรงนี้
อ่าเดี๋ยวอยู่ตรงไหนเนี่ย
เนี่ยเขาสงสารพี่พี่ลงตรงนี้น้องเนี่ยพี่ลงตรงนี้
<laughs>
เพราะว่ามันไกลไงพี่มารถทาง
นั่งรถมาจากรถอะไรรถไปไปไหน
รถไอ้ทางเมื่อกี้เหม็นรถไอ้พันพิษณุโลกเนี่ย
อ๋อรถพิษณุโลกเพชรบูรณ์
พี่อยู่เพชรบูรณ์ จ้า
อ๋อ
อืม
ก็เลยลงตรงนั้นเลย
ใช่
แล้วก็เดินมาทุกท่านเดินมาเดินมามา <laughs> เดินมาถามทางก่อนเอ้าทำไมหน้าคุ้นๆมาอย่างนั้น
แล้วหน้าคุณคุณเห็นไหมเห็นไหมพี่ก็ว่าเออจะได้เจอกันค่ะ
เออ หน้าคุ้นๆ เออ โชคดีแล้วจะได้โชคนะเจอผมเนี่ย
เจอดิ ใช่ค่ะสาธุสาธุค่ะ
สาธุ พี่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 ชื่ออะไรนะ
พอดี ชื่อชื่อพี่จุ๋มค่ะ
อ่าทำงานอะไร
พี่ทำงานเป็นแม่บ้านอยู่วีคอกีเพ้งปูนค่ะ
อ๋อแม่บ้าน อ๋อโอ้งานหนักด้วยเนี่ย
งานหนักด้วยแต่ว่า
ทำไมหน้ายังสวยอยู่เลยงานหนัก
นางสวย
<laughs> ดี
แต่ว่าอยากพูดง่ายๆอยู่กับคนนี้ยังไงอ่ะพี่รักพูดง่ายๆพี่เป็นสายพญานาคพี่รักใครนี่พี่ไม่สมหวังมีแต่เขาทำให้พี่เจ็บ
เอออ่า อ่า อ๋อเออนี่ผมเห็นแหวนเนี่ยผมก็รู้แล้วเป็นสายพญานาคครับทุกคนขออนุญาตนะครับผมนี่
สายพญานาคอะ
ของแท้นะครับ
เออ
แล้ววันนี้จะมาขออะไรหรือมาอะไร
ไอ้นี่พอดีจะมานี่จะมามาไหว้ปู่มาขอพรปู่แล้วก็จะมาลำถวาย
อ่า อ๋อลำถวาย
จะมาลำถวายปู่แล้วก็จะเอาพุทธถ้วยอยู่ที่นู้นมันมีใบสีไหมน้องมันมีใบสีไหม
ไปซื้อตรงใต้สะพานครับผม
โอ้เหรอพี่ว่าพี่พี่จะไปถวายท่านและพี่จะน้อมลำถวายท่านนะคะ
อืมอืมดี
จ้ะเพราะว่าแต่ก่อนนี่เขาดูให้ว่าแต่ไปก่อนพี่เป็น นางรำ
อ่าเคยเป็นนางรำมาก่อน
เป็นนาคี
อ่าเป็นนาง
เป็นนางรำเวลามีการรำบวงสรวงพี่ก็จะไปกับเขาแต่ด้วยการที่ว่าไม่มีรถส่วนตัวแต่ก็มารถทางเดินด้วยเท้าเจ้าของค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าพี่พี่มา สัมผัสกับมาประมาณแปดปี ที่พี่ถึงจะรู้ได้ พี่ไม่เชื่อใครง่ายๆหรอกแล้วพี่ก็ไม่ได้งมงายพี่ศรัทธาของพี่เองพี่เห็นของพี่พี่เอง
อืม เดี๋ยวลองไปสัมผัสด้วยตนเองดู
ใช่พี่จะพี่ว่าพี่จะไปสัมผัสกับปู่ดูว่าใช่หรือเปล่าว่า
แล้วก็จะรู้ เออ
มีปู่จริงหรือเปล่าพี่จะไปสัมผัสกับท่านเองพี่พูดในเจตในใจว่า
อืม
พี่อยากไปสัมผัสกับท่านเอง ว่ามีปู่จริงหรือเปล่าเขาบอกว่ามันงมงาย
ครับ อ่า
เขาว่างมงายใช่น้อง
อ่า อืมอืมเข้าใจเข้าใจ
ใช่น้องเข้าใจนะเพราะว่าใครมีใครๆก็ว่างมงายเวลาเราพูดให้ใครฟังเขาว่าไอ้นี่มันบ้าไอ้นี่มันงมงาย
อ่า เออ
จริงจริงไหมน้องพูดถูกต้องไหมอ่ะพี่เป็นคนตรงๆ
อ่าอ่าอ่าเข้าใจ ผมเข้าใจ
ใช่น้องใช่ไหมน้องอ่า
อ่า อ่ามันแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคล
ใช่
ตอนแรกผมก็ไม่ได้
พี่ดีใจนะพี่ที่เจอน้องพี่ก็ไปหน้าคุ้นๆนะพี่เคยเห็นน้องอยู่ในคลิปพี่ว่าพี่พี่ดูติดตามน้องแค่ประมาณสองสามวันแล้วพี่ไม่ได้คิดอะไรเลยพี่ก็สวดมนต์ของพี่ธรรมดาอะไรพี่ทำบุญของพี่ธรรมดานี่ค่ะ
อ่า สาธุสาธุ อืม อืม
แล้วอยู่ดีๆมันก็ฝันแบบนี้มาเอง
ครับ
เหมือนพี่มีจิตสัญญาณมีเกี่ยวพันกับอะไรกับปู่
อืมอืมอืม
ปู่พญาเข็ด หิริ ธาตุ
หิรันธาตุ
เออธาตุนาคราชราชา
นาคราชราชาชาอ่าอ่า
พอพี่พูดถึงท่านพี่จะมีอาการปวดหัวข้างขวาข้างเดียว เหมือนท่านรับรู้กับพี่
อืม
เพราะว่าพี่จะมีอาการปวดหัวข้างนี้น้องแปลว่ามันมันมันไม่ได้เป็นมนต์ดำมนต์อะไรคือมันมีสัญญาณปู่รับรู้แล้ว
อ่าครับผม
ปู่รู้แล้วตอนนี้พี่มาถึงจุดนี้แล้วและพี่จะมาเจอน้องได้ยังไง
อ่า อ่าครับผมเข้าใจ
พี่ตอนพี่จะเดินครึ่งทางพี่บอกปู่ว่าพี่มาถึงจุดของปู่แล้ว
อืม
ปู่รับรู้แล้วเพราะว่า
เนี่ยอยู่ฝั่งนี้แหละ
ใช่พี่ขนลุกอืมแต่ว่าเพราะว่าพี่นี้ใช่พี่พี่เจอน้องไงหน้าคุ้นๆพี่ก็เลยมันก็เลยดีใจด้วยเพราะถ้าพี่ไม่ได้เห็นน้องง่ายๆเนาะแต่ไม่น้องลงคลิปลงอะไรนี่ไง
ท่านอยู่ฝั่งนี้ อ่า อ่าครับผม
เออ แล้วกันนี่พี่จะพูดให้ฟังก่อนพี่จะมานี้มียายคนหนึ่งเขาอยากขายขายเอ่อขายที่ บานี่ให้พี่ไปขอพรปู่ส่วนมากนี่ก็จุดธูปกี่ดอกค่ะน้องเพราะว่าเขา ที่เขาขอสำเร็จแล้วพี่เขาก็จะอัญเชิญพี่ไปน้อมรำถวายไปขอปู่
อืม ครับ
ขอปู่ก่อนค่ะขอขายที่ให้ได้ก่อนไม่ใช่ของพี่นะแต่ว่าของอีกยายคนนึงค่ะเขาฝากพี่มาขอพรปู่ค่ะ
อืมอืมอม อ๋อฝากมาขอขาย
ใช่ใช่ต้องให้พี่จุดธูปกี่ดอกคะน้อง
ส่วนใหญ่ก็จุดกันเก้าดอกครับผม
เก้าดอกใช่ไหมโอ้
ก็ไหว้เทวดาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เทวดาด้วยใช่ไหมเก้าดอกถูกต้องเพราะว่าเลขเก้านี้คือเป็นเลขของสายพญานาคไม่ว่าเป็นเลขห้าเลขเจ็ดเลขเก้านี้คือสายพญานาคหมด
อ่าใช่ครับผม อ่า
สิบหกดอกนี้คือทุกอย่างหมดเลยเนาะ
อืม อ่าใช่ใช่
จ้ะ
อืม
อ่า
อ่าทีนี้ผมจะฝากพี่เรื่องหนึ่ง
ค่ะ
นะครับที่อ่าหลังจากที่เข้าไปให้เนาะผมฝากเรื่องเดียว
ค่ะ อ่า
ห้ามเสียงดังก็พอ
โอเค
อันเดียวนะพี่นะ
จ้ะ
อันนี้ฝากพี่ลำอะไรทำได้หมดเลยแต่ผมขออย่างเดียวคือเรื่องเสียงเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาขอไว้ไม่อยากให้เสียงดัง
ค่ะ
บางคนเขาไม่รู้เขาก็ แหกอะไรอย่างเงี้ยเสียงดังมากอะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะค่ะ จ้ะ อืม
เรารบกวนพี่เรื่องเรื่องเรื่องเดียว
ค่ะค่ะ
อันนี้มาคนเดียวเลย
มาคนเดียวค่ะ
อ่าแล้วเป็นสาวโสดด้วย
สาวโสดด้วยโอ้โหพี่เพิ่งพี่พี่พี่
ทำไมถึงทำไมเห็นบอกว่าคบใครไม่ได้มันเป็นเพราะอะไรนะ
เพราะว่าเจอแต่ผัวเขาพี่อยากได้เป็นตัวเป็นตนมันไม่ได้ผัวเขาสักทีแม่แต่ว่าผัวคนนึงนี่พี่ได้อยู่แต่ว่ามีลูกน้ำกันแต่ว่าเขาทำตัวไม่ดี
โอ้ยเนาะ
เขาพูดง่ายๆ
อืม
เขาทำตัวไม่ดีเขาเล่นยา
อืม อืมไม่ต้องบอกพื้นก็ได้
พี่ก็เลยห่างจากเขา
อืม
พี่ก็เลยอยากจะหาคนที่จริงใจกับพี่
อ่า
อยากคนที่มีอายุมากกว่า
แล้วเขาขอนี่ตอนนี่ขอมาขอพอดีเลยนี่
จะว่าจะมาขอดูนุขอโอ้ยพญานาคนี่สายพญานาคลูกหลานไม่มีคู่สักคนหรอกมีแต่ความเจ็บ
ขอเนื้อคู่ ส่วนใหญ่อ๋อเหรอ
พี่ไม่เคยสมหวังเลยน้องพูดตรง
เออหนังเขาสร้างมาก็มีแต่เออ
ๆใช่
ไม่ค่อยสมหวังเนาะ
ใช่
ยากมากเลยหนังพญานาคเนี่ย
ถูกต้องไหมสายพญานาคนี่จะไม่สมหวังทุกอย่างเลย
เออ อ่ะทุกคนคอมเมนต์เข้ามานะสายพญานาคจริงหรือเปล่า
จ้าเดี๋ยวมันจะใช่หรือเปล่าอันนี้พี่เจอแล้ว
เออ เออ แล้วสายพญานาคแท้ๆเนี่ยผมก็งงอย่างหนึ่งนะทำไมมันหน้าตาสวยกันแทบทุกคนนะผู้หญิงนะที่เป็นสายพญานาคแท้ๆนะแบบ
เขาบอกว่า
แบบข้างไคพญานาคอ่ะพูดใช้คำนี้แล้วกันนะขออนุญาตนะแบบข้างไคแต่เป็นคนหน้าตาดี
สังเกตนะตาพี่จะเหมือนพญานาคแล้วพี่จะมีเสียนพญานาคขึ้นห้าเสียนหรือเจ็ดเสียนอยู่หน้าผากมันจะขึ้นมาเองเลยไม่มีใครไปว่าอะไรมันคือมันขึ้นของมันเอง
เออ เออ
ไอ้นี่พี่ไม่ได้งมงายแต่พี่ส่องกระจกเวลาพี่แต่งหน้าเอ้า
เออเออเข้าใจ
ทำไมเสียนปู่เสียนยาเขาขึ้นหน้าผากเจ้าของมานะ
อืม
มันขึ้นนานแล้วน้องพี่ลบออกก็ไม่ออกน้องเพราะว่ามันเป็นกับตัวพี่เอง
อืม อืมอืม
จ้ะเพราะพี่เข้ามาจุดนี้จุดปู่ย่าแล้วพี่มีความสุข
อืมอืม อืม
แต่พี่เดือดร้อนเลยปู่ย่าก็ช่วยพี่ได้แต่ว่าไม่ถึงมากมายไม่ถึงร่ำรวยอะไรแต่พอได้กินพอใช้แค่นี้ละน้อง
อ่าอ่าเข้าใจ
พี่ก็พอพอใจแค่นี้แหละ
อ่าอ่า พี่อายุเท่าไหร่แล้วขออนุญาตถามอายุหน่อยขออนุญาตถามอายุหน่อยอายุเท่าไหร่
จ้ะ ฮะ สี่สิบเจ็ดค่ะ
เออนี่หน้าตาก็แบบทุกคนดูหน้ากันนะแบบมันมีเสน่ห์นะมีเสน่ห์อยู่ในตัวอะไรอย่างเงี้ยสายพญานาคจะมีเสน่ห์แบบนี้นี่เอง
นาน ใครๆก็ว่าอันว่าว่ามีสายพญานาคดูสี่สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ดปี
อ่ะ อ่าโอเคพี่เดี๋ยวจะให้พี่ได้เข้าไปแล้วผมจะรีบลงคลิปแล้วผมจะรีบไหว้
จ้ะพี่ ได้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 
อืมขอให้พี่โชคดีนะพี่นะ
จ้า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 เออเออจ้าจ้าเอาตามสบายเลยนะน้องค่ะค่ะ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ อ่ะให้พี่ได้โชคดีอ่ะจะได้เตรียมของแล้วครับทีนี้
น้องขอเบอร์ได้ไหมอ่ะ พี่พี่อยากได้เบอร์น้องอ่ะ
อ่า อ่าเดี๋ยวผมไม่ add ไลน์ให้แล้วกันเพราะว่าเบอร์ผมผมไม่ค่อยนั่น
เออเออ เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดเน็ตก่อนพี่ได้ได้ได้
อ่าเปิดเน็ตมาก่อนอ่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับเดี๋ยว
ค่ะพี่ค่ะมีอะไร